สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เป็นไง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ
เฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่บัดนี้
ก็ว่าสิย่างเนื้อกินกับข้าวกับน้ำไปนี่แหละครับ เนื้อก็
ย่างเนื้อกินกับว่าสิตำแจ่วบักม่วงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปีใหม่มาแล้วเฮาก็แล้วแล้วเฮาก็หาอยู่หากินไปจังซี่ละ
จ้าพี่น้อง
น้อยก็หาปูหาปลาไป
ลงหนะมันหนาวลงน้ำทันใด <laughs> มื้อนี้หนาวคักเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
หนาวซุมื้อละ
หนาวเย็นเลยพี่น้องมื้อนี้หนาวเย็นคักเลย มัน
ก็สิเซาหนาวแล้วล่ะเบิ่งไปเบิ่งมาก็ได้สิหนาวบ่เท่าใดดอก
หมอก มันหมอกแรงกำลังสิย่างเนื้อพี่น้องพ่อใหญ่ป้อมกำลังยำบักม่วงจ้าพี่น้องส้มบ่พ่อใหญ่ซิมเบิ่งไป
สมแล้วบักม่วงมื้อนี่บักม่วงสมตัวนี่บักม่วงหวานตำบ่ได้ที่แก้วนี่
เจ้าว่าบักม่วงอิหยังเพิ่นเอิ้นบัดนี้อืม <laughs>
นี่มันจังแม่นเนี่ย
ตำใส่ปลาแดกโตเนาะพ่อใหญ่เนาะแซ่บๆพี่น้องอืมพ่อใหญ่ป้อมใส่บักม่วงแล้วจ้ะ
กำลังตำกำลังตำบ่มันตำบักหุ่งเด้อครับตำบักม่วง
ตำบักม่วง
ตำมะม่วงนี่สงสัยสิได้ไปหาลักกินเอาว่า
สวนพ่อสุกหลายอยู่
เออสวนบ่สุกมีหมดหรอวะม่วงจังไดจังบ่เป็นหน่วยซั่นเด้อ
สงสัยปีหน้ามันสิแล้งพ่อใหญ่หำสิได้เกี่ยวข้าวแล้วพ่อใหญ่บัด
อืมนะปลาแดกโตจักโตสองโตกันนะเอ้แต่ปลาแดกหลายก็บ่แซ่บเด้อม่วงป่าอยู่วัดอยู่วัดป่าทันไปเบิ่งอยู่
โอ้ยแต่ของเราก็บ่เป็นเนาะพ่อใหญ่บ่สีกๆจักหน่อยบ่
บ่ผู้ใดอยากอีกเลย
เอ อตอนปลาแดกพี่น้องพู้นน่ะพอละ
ปลาแดกปลาขาวไทยไงใส่หนักหน่อยเด้อบ่ทันเอาเด้อบ้านมณฑลมณฑลมาสร้างบ้านให้เราเป็นบ้านหมดเลยบ้าน
โอ้
เอานี่
ผู้นำผู้นำร่องให้ว่าติ
น้ำหล่องนี่มณฑลจ่อน้ำบาดาลขึ้นนี่นี่เว้ย
พ่อใหญ่บ่ใส่ผักชีอืมโอ้ค่อยตำนะพ่อใหญ่ฟองออกเบิดแล้ว
ออกบ่เบิดดอก
อืมบ่ได้เอาช้อนน้อยมาให้พ่อใหญ่
เอาแล้ว <coughs> ตะกี้อยู่คนละมองดอก
โอ้ย เป็นตาแซ่บแรงแท้พ่อใหญ่
กินเจียวบองกันนะ พอดีเลย
พอดีเลยแซ่บพี่น้อง พ่อใหญ่เบิ่งปิ้งเนื้อเราก็ได้
โอ้เจ็บตีนเจ็บตีน กินเหยียบน้ำ
<laughs> เหยียบน้ำในน้ำพี่น้อง ป๊าดพ่อใหญ่ ปิ้งเนื้อเราก็สุกแล้ว โอ
นี่แหละเขาว่าสุก
้น่ะ
สุกแบบนี้มันสุกแท้อีหลีนี่
อืมอ่ะพี่น้องเดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินจ้าบ่ได้คิดเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะบ่ได้ว่าสุกๆดิบๆอ่า
โอ้ย วีละห้าสิบบาทวีน้อยก็นี่มีน้อยน้อยก็นี่ไหม
พอสุกก็หัวก็มาฮอดพี่น้อง
ปอดว่ะ
สวัสดีครับพี่น้องอันก็ฟื้น
กินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง
อันก็ตื่น
หัวก็ฟื้นปีใหม่
มาล้ำตอด
อันนี้ปิ้งเนื้อจ้าพี่น้องย่างเนื้อ แก้วบักม่วง
เดี๋ยวชิมกันนะ
สมผักเอ้ย
เหม็นเอียงนี่
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ซิมซิมซิมสมผักหัวก็เฮ็ดให้พากันกินเลย <laughs>
อืมเดี๋ยวมัน
เป็นได
อืม
บ่ได้เอาช้อนมาให้พ่อใหญ่ปอมซดน้ำ
ทำนี่ละ
ส่ำนี้แซ่บๆเนาะ
เปียกว่าฟัง
อัน
ความแต่บ่
ใบหอมบ่หลายก็เลยอั่น
ไก่ตอด กันเขาบ่ปิดไว้ไก่ตอด
บ่ได้เฮ็ดหลาย
โอ้ มีแก้วแม่ก็มันจะจวด
<laughs> อ้าวไม่เขาเด้อ
เป็นได
เขาตัวลมหนาว
แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่พอสุกผักเดี๋ยว
อืม เนื้อเนี่ยเอ้ยสุดใจเอ้ยโตดโตดมากินอ้อมหอย
ออกมาเนี่ยอ้อมหอยหลายนะ
อืม ผักกินปันกล้วย
หวานหวานใบสุกกินเบิ่งเด้อผักกระจอนแม่หนูหวาน หวานเนาะพ่อใหญ่ มันหวานเนี่ยกินกับอันนั้นขึ้นบ้านโอ้ยผัก หวานตอนนี้นะ
หากมันอยากเก็บจริงมันพูดของเพื่อนมันขมเนี่ย
เออ อันนี้เก็บติ่งมันนี่นี่น้อยๆ
ขมหยาบ
มันก็หวานตัวผักบ่หดน้ำ
โหเรามาหดซุมื้อเว้าบาปแล้วหลาย เราหดซุมื้อ
เหี่ยวขมแล้วมันก็น้ำกับเลือดแตงแหละมันบ่ แตงขวาข้างถึงไม่หวานก็หวานเลยถึงไม่ขมก็ขมหลาย
อันนี้สเต็กนะครับพี่น้อง ประเทศไกลชิดเตียน โอ้เห็นก็เจ้า เอาห่อกับน้ำขนมปังกิน เคยได้กินน้ำบนจะหนึ่งที่เสียบดิ
แซนด์วิชแซนด์วิชบ่แม่นขนมปัง <laughs>
<laughs> เรียกยังเหรอ
เอ๊ะไอ้ปอมน้ำหมักสดน้ำ
ขนมปังมัน ขนมปังมันจังเอิ้นง่าย
อืม
เออ เอ้ยเป็นตาแซ่บแต่แก้วไหม
อันนั้น อันนั้นจังซื้อฝรั่งนี่เอิ้นยากเนาะ
อืม จำแก้วมาเด้อแม่มุ้ยเอ้ย
โอ้
ไอ้ปอมสดน้ำ
ขันอยากคักอีหลีให้ได้ม่วงปลาเด้อ
โอ้ย
มันลอยทางไตได้ไงวะ
ม่วงปลาอยู่ต้นนั่นต้นอยู่ในวัดอัน วัดบ้านสงเปียหน่วยคักคักดกขนาดนี้
ไปไง หืม
<laughs> อืม
ต้นนั้นเขาซุ่ม
ไปใส่บ่บัก
อืม
มันนี่ไปนี่บักแดงแดง อืมนั่นแหละ มาลอยลงหั่น
อืมบักม่วงก็ส้มคัก
บ่คักว่ามัน มันบ่หอม
อยู่สูงๆเลย
กันกับบักม่วงกันม่วงปลาเฮานี่เดี๋ยวก็เปียกออก
ป้ามันก็
มันหายากนี่ล่ะพ่อเอ้ยม่วงป่า
กบในวัดปูกำลังเป็น
มันสิมันสิเป็นอยู่ดิเออ
นวลน้อย เป็นแล้วเป็นงานคือเขา
เห็นเห็นไป
เป็นงานเดียวผมในวัดปู
เห็นแล้วเฮา ไม่ยาวๆไปตัว แต่ตะกี้อยู่สวนก็มีดิ
มันก็รอด
ก็จักว่ามาฆ่ามาตีมันยังบอกไปมาก็เลยตายบ่มีกินซ้ำ
มันเป็นก้อนหมูจ้ะ
อืม
อืม ผักกระเฉดก็มี
เด็กอีสานเนี่ยเด็กอีสาน ฮะ กูละตอนเลย
ไม่ ได้พวกโตนจับมันอีกเลย
อืม
มันโดข้อเลย
หมากเกษตรก็กำลังออกงามงาม เกษตรอ่อน
แต่ว่าผักมันเป็นหยังคือชอบหน้าหนาววะ บางคนก็บ่มักวะ
อากาศเย็นปลูกง่ายครับ
อากาศมันเย็นปลูกง่าย
อืม
บ่มีเพลี้ยบ่มีหนอน
ผมซื้อพริกกัน พริกภูเขามาปลูกบ่ได้ซื้อเอาน้ำกุโยมาปลูกโอ้ยเพี้ยต้นข้าเพี้ยนี่
อืม
มันจะใบหางอย่างนี้
เขายังคือบ่เด็ดยอดออกให้มันแตก
จักเลยก็เด็กก็ย่านเจ็บเพียงเนาะเฮ็ดจังไดบุ แต่ว่า งามคักสองต้นกินบ่หมดดอก
มันเฒ่าเฒ่าแก่แก่ก็จะเหยียบต้นมันหนึ่งตัว
เด้อ
แม่ง
แล้วเลี้ยวมันซื้อขึ้น บวชรถด้วยปานไม้ไผ่เว้ย
เหยียบต้นให้มันหนึ่ง
ปุ๋ยหมักอยู่หั้นได้หลายเอาใส่เบิดติ
อืม อืม
โอ๊ย ว่าสิมาใส่ต้นบักหุ่งมา บักหุ่งก็เป็นหน่วยได้สามสี่หน่วยก็เซา
โอ้บ่คงเป็นต้นเดียว
ปลูกบักหุ่งบ่เป็น
เป็นดอก
จักเป็นจั่งใด บัดห่าเพิ่นปลูกเป็นปดอยู่
เป็นเป็น ตัดทิ่มเลย
แม่สวนนะต้องไปถามแม่สวนตัว จะมาต้นผ้าลมเนาะ เอา
เลาว่า
ล่ะ
เจ้า อั่น บ่ด่ามันติพะนะ
โอ้ย มันพ่อแม่นนะ
ด่าจั่งใด เอ้า เจ้าบ่ฟังติเพิ่นมา อั่น เพิ่นมาบอก เพิ่นมาอิหยังมาขายปุ๋ยเลาว่า เลาว่าอยู่ หั้งจำบ่ได้
อืมเมย์ใกล้ไม่สอบพัก
อืม ไหนมืออะไรข้อยนะ
เดี๋ยวงงเขา เขาเรียกว่าจะในมันพี่
อืม
ในดำๆที่สุดน่ะในหน่วยน่ะ นี่ จึงเป็นกงเมียเบิด
ลางเที่ยเรา อั่น เขาว่าเราลงน้ำ คันอันใดมันจม นั่นล่ะตัวแม่ คันอันใดมันฟูบ่เอา
เขาเรียกเห็นเขาหมูเขามาส่งผักของหมูเขาในที่ใหญ่ดำๆนะ
บ่จักเลย
อย่างนี้ในดำก็มูอยู่ดอกน้ำเขา
แต่ว่าเป็นต้นก็มาปลูกกันนี่ก็ได้
พา
บ่เป็นหยังหรอกครับผมบ่เป็นหยังหรอกแต่บักเขียผมก็บ่ได้ปลูกหรอก ผมกินแล้วผมก็ มีน้ำตำหุงสิ ไว้น้ำขังยังหัวมันนี่ว้าย ผู้มักนี่มากิน อันนี้ที่หน้าบ้านเขาก็บ่ได้ปลูกนี่
หนาวดี
มันเย็นบ่พ่อ
เด็ดหมอกยังมันเจ้าสวยๆมากคอยร่ม
สามมือเด้อท่านอาบน้ำอยู่นี่
เราเล่น
อืม ก็น่า
แต่เป็นเว้นมันร่ม อุ่น
มื้อเช้านี่ไปล้างน้ำเช้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้เปิดน้ำอุ่นล้างเนาะ โอ้ รถไกลกันตัว
เขาเลงเขาแล่นใช้ไฟแดง <laughs> อย่างมาท่านไฟเขียว
ให้ว่าน้ำ
ไฟแดงไกลเบิด
ให้ว่าน้ำในตู้เย็นนี่ ยังบ่เย็นถึงน้ำอยู่โอ่งเด้อป๊าดเลย เย็นเลยครับเลยเนี่ย
รถทุกมือบ่ยานไฟแดงนี่มันยานไฟเขียว
อืม
ไฟแดงบ่ยาน
จำใส่ไปทำไมสิ
มันยานแต่ไฟเขียวเหรอ ไฟเขียวเปล่านี้นะไฟแดงมันจอดเบิ่งเนาะ
อืมก็พี่น้องเบิ่งเป็นหยังกล้วยเฮาก็ได้ อยู่บ้านผมก็ปลูกก็บ่ได้ ที่ก็บ่มีแคบ กล้วยก็ได้ ลักเอาเจ้าของเพิ่นมาห่อส้มห่อปลา บัดอยู่นี่โอ้ยแม่นแล้วครับบัดนี้ถึงได้กินหน่วยบัดนี้
อืม สั่งบ่
มีรถเขา
เออ ผู้นี้มีมารยาทอยู่ เห็นเรากินข้าวเพิ่นก็ค่อยไป
โอ้ยก็หาว่าเนาะ
<laughs>
เพิ่นก็ได้เขาเจ้าก็จักอยู่
ยานมันไงเลยเข้า
กำลังตากไว้อยู่สองหน่วยตอนนี้บ่เอาหลายเด้บักพริก บักพริกของแม่หนูเด้บัดนี้
ตากแดดตากแนวอะ
อืม ลอยมาสองลูก ตากแดดไว้ แห้งคักๆเอาในไปเพาะเด้บัด ถึงจะได้ล้อมผาสะแลนแหล่ล่ะ
ร้อน ไก่บ่ไก่บ่ทันไปพ้อซื่อ <laughs>
ล้อมบ่ได้ เออบ่ทันเห็น <laughs> ไปเสียงมันไว้ดิดูนี่
อืม
ใกล้แล้วไป
เฮ้อ ไปเสียงไว้
เดี๋ยวนี้มันเข้าเขี่ยต้นหุ่งแล้วน่ะ
อืม
คันบ่เอาผ้าล้อมไว้ เบิดแล้ว
มันไปเบิ่งแม่สอนเราปลูกเนาะ เราปลูกอยู่กับหมอเขาเงินกับเราปลูกอยู่ดิ ผู้อื่นกับเปียวของเราก็บ่ได้ สิไปลักมาใส่อ้อมใส่แกงก็บ่ได้เรามีหมดทุกแนว พอเราปลูกไว้ใส่ปลูกใส่หม้อข้าวเจ้าของ
อืม
<laughs> ปลูกบ่ไกล แต่จะมาใส่บ่ได้เรานานนะ โอ้เบิ่งแล้วนี่
ก็ดีด้วย
เขาท่าดีเนาะซั่นว่า ว้ายงามเพิ่นหยังเนี่ย สิ่งในสมบูรณ์มันเราปลูกไว้นี่ เออ
ว่าแม่นอั่น
จากจากเนาะ
บ่ส้มหั้นส้มไวอยู่จ้ะ
ผมมาดิ
ส้มผัก อืม ขนาดแท้มื้อวานไปสดกินน้ำมันเบิดน้ำ
ตาขดน้ำดีเว้ย สมบักแป้นสมบักเสียนนี่
บ่มี
สมบักเสียนนั่งสวดดีเว้ย
อืม บ่มี
เอาพริกดิบห่อนี่
โอ้ยากเลยทุกมื้อนี่เขาเจ้าปลูกเขาเจ้าคือเซาปลูกบุนี่ โอ้พญาคำพอง
เราปลูกขายมันจะห้างอื่น
เพิ่นตายเพิ่นปลูกเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นตายเพิ่นเพิ่นบ่ยังเลยบ่มีผู้ใดกล้าต่อไป เขาเจ้าขายเป็นเป็นมัดดิ เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัด
มันน้องเรือขั้นถมขาย
ไป อั่น ตลาดหนองแวงไปเห็นจุดหนึ่งเอาได้ผักแป้นมาคั้นส้ม
ผักแป้นผักเสียนเนี่ย เป็นราคาสูงสุด
หน้านี้ล่ะผักหลายคั้นส้มดี
อืม แต่ว่าการรักษานี่
กะหล่ำก็ถูก หอมก็ถูก
ยากเติบเด้อ
อืม
ผักแป้นผักแป้นนี่ไก่มาคัก
เห็ดผักแป้น ปลูกผักแป้นขาวขายจะบอกมันท่าอยู่
อืม
เห็นว่าเจ๊กินนอนเหงาโอ้ผักแป้นนี่ไก่นี่
เขาเจ้าเฮ็ดดีเฮ็ดงามเบิดเดะเนาะ
นั่งผักแป้นขาว
อืม
เอาแนวงุม
เอาทุบสอไม่ไผ่อย่างเงี้ย
อืม
สอไม่ไผ่ก็บางคนลามแล้วก็ แล้วก็ ตัดจำดินแล้วก็ตั้งงมไปเลยหดน้ำไป
เอาออกมาขาวจนพูนเนาะ
วันนี้ ต้นพริกกำลังงามบักคักเนาะใบอวดๆอยู่ต้นบัก ใหญ่เนาะ ไปฮอดบ่รุน หมาไปกวดดินใส่
อืม หมาตัว
โอ้ย เดี๋ยวไม่ค้ำคอขึ้นต้นนั้นต้นพริกไหม
โอ๊ยแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าวยามหนาวแซ่บ
อืม
กับฝนตกรินนั่นเด้อ ไผสุกกินข้าวแซ่บ
มันหนาวผม
อยู่เรือนบ่หยังเที่ยวกินแต่ข้าว <laughs> ไปไสบ่ได้เนาะฝนตกรินน่ะ <laughs>
นี่น่าช่วงนี้หาเงียบจากแต่นะพ่อ
ฝนตกดินมันตกอ่องเจียดโมอ้อมเจียดโมใส่ผักอันที่เฮานี่ ผักชีอัน อีสานนี่แต่ว่าผักชีประเทศลาวตัวมันไกลเฮาไปเอาบ่ได้
เป็นท่าตั้งเนาะ
อื้อฮือ อ้าว ข้าวใหญ่เราอะ แซ่บคักพี่น้องกินข้าว
มื้อเฮาไปหาอยู่หากินก็เห็นเขาเจ้าไป สามสี่คนอยู่ดิ ทางอัน พี่น้องบ้านเฮาล่ะพวก เดินหมากเดินหยังเฮาพวกกัน
อืม เบิ่นเดนมาร์ก พม่า
อืมพม่าเขาเจ้าก็ไปหาสวนหาอยู่กินเพิ่นเอาอันยิงแหลนมา เฮาไปถามเพิ่นก็สิย้านว่าเฮาสิว่าเสียงบ่นี่ ได้บ่ <laughs> บ่จักดอกก็ถามกัน ยกกันให้เบิ่งอยู่ได้อยู่
อืม เพิ่นคือรู้จักหม้องไปหาพ่อใหญ่
กับหมู
เอา
<coughs> ห้างภาพไปเนาะ
ผู้ใดพาไป ติ
ก็มื้อนี้ล่ะพาไป
หมู่บ้านเราดูนี่ภาพไปเนาะ พอไปทำกันเนาะ
หาอยู่หากินโลด
เคยไปดูเขาไปหากินอยู่กับเพื่อนหมู่เขากับ บ้านทันดูนหมู่เขาเฮ็ดงานนำกัน
เขาสิลงไปทาง
แต่ก็มีสอง มีผัวเมียคู่หนึ่งดิคนก็บ่ทันอายุหลายดอก สองเทื่อละเวียนกัน เอามือปืนน้ำมาน้ำคักแต่พ่อนะ <laughs> ไอ้เจ้าลังมีไปเลียดอยู่ว่าตะกี้เลียดมันไหน เพิ่งได้หลายดิ
อืม เอาพ่อใหญ่หนาวแล้วลมมาแล้วบัด
ตึกตึกน้ำฟังละ เอาครับมื้อนี้ก็ได้เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกัน
ลมมา
เฮาสิไปทางใดทางใดก็จังค่อยติดตามเทื่อหนึ่งเด้อครับ ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จรองเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ